ผู้ชายหึงสองแบบนี้ แสดงว่าผู้ชายคนนั้นรักคุณมาก มีคำแนะนำไหมโค้ชเอ็มว่าแบบไหนคือการที่เขาหึงแบบรักเราจริง เพราะว่ามันก็มีนะที่เขาหึงเราแต่ว่าแบบก็แค่หัวก้าไปงั้นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับผมมีสองวิธีในการดูว่าเฮ้ยอย่างนี้แหละผู้ชายอ่ะหึงแล้วก็รักคุณด้วย ข้อที่หนึ่งงอนเก่งขี้งอนจังเลยขี้น้อยใจจังเลยอะไรก็งอนฉันได้หมดเลย โดยเฉพาะเวลาเราไปคุยกับเพื่อนผู้ชายเอาละเริ่มแล้วไปกับใครหรอมีอะไรหรือเปล่าทำไมคนนั้นคุยบ่อยจังเลยไม่ไปได้ไหมให้คนอื่นไปแทนได้ไหมทำไมถึงต้องทำงานอย่างนี้ด้วยทำไมถึงต้องไปเจอคนด้วยนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดก็นั่นเป็นเพราะว่าเขาหึงคุณแบบที่เขารักคุณบางครั้งเนี่ยเขาก็จะถามอ้อมๆใช่ไหมว่าเออทำงานเป็นยังไงบ้างเอาไปเจอคนนี้หรอเป็นยังไงบ้างคือถามอ้อมๆเหมือนไม่ได้หึงแต่จริงๆแล้วโคตรหึงข้อที่สองแสดงตัวเองว่าคุณคือแฟนมีหลายๆคนนะครับตัวผมเองก็เคยใช้เทคนิคนี้นะโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะยกตัวอย่างเช่นไปซื้อของสักร้านหนึ่งอ่า gift shop คุณก็เข้าไปซื้อกำลังเลือกไปเลือกมาโดยเฉพาะร้านที่มีผู้ชายขายของอยู่แล้วคุณก็ไปเลือกคุณก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรอ่ะอยู่ดีๆแฟนมาแบบดึงมือนะครับจับมือบ้างหรือว่าเออตัวเองคือเรียกชื่อให้สนิทสนมให้คนอื่นรู้ว่านี่คือแฟนฉันนะเว้ยในลักษณะนี้ครับผมคิดว่าหลายๆคนก็เจอนะเพื่อเป็นการบอกของผู้ชายไงว่าคนนี้แฟนฉันนะอะไรทำนองนี้ดังนั้นนี่คืออาการหึงสองแบบที่แสดงว่าผู้ชายคนนั้นรักคุณมาก